สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้ชนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมเช่นเก่าเช่นเคยครับ เอ่อวันนี้สวัสดียามแลงครับผมนี่ครับ บรรยากาศที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์ฮอกกะโอ้ยคือเก่าครับจอดเต็มโกดังครับ รถเวทีเครื่องเสียงเอ่อรถแห่ เอ่อภาพยนตร์ฮอกก็มีนะครับเด้อช่วงนี้ ช่วง สีเขาพรรษาก่อนสีเขาพรรษานี่ หน้าฝนนะครับ เวทีเครื่องเสียง รถแห่เฮาก็มีว่าง เออว่าง ออกแน่กะ บ่กี่หน่วยครับ ออกบ่ค่อยหลายหน่วยครับผมเออ พองานก็เริ่มห่าง เริ่มเงียบเริ่มเหงาไปน้ำแน่เพราะว่าช่วงหน้าฝนเออเจ้าภาพเพิ่นก็บ่ค่อยได้ จ้างนะครับเนาะคันไปจ้างกะอย่าลืมนะครับเด้อบนสายเศร้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ บ่ว่าจะสิเป็นเวทีเครื่องเสียง รถแห่และภาพยนตร์เฮาก็มี เออภาพยนตร์กลางแจ้ง ฉายฟิล์มฉายระบบดิจิตอลครับ รับงานโดยเฮียหมูหนุ่มพเนจรครับ เฮียหมูภาพยนตร์เออ นะครับเพิ่นก็อยู่นี่นะครับ ผู้จัดการโกดังอุบลสายัณต์ซาวด์เฮานะครับพระจากใด นักร้องหมอร้องหมอรำแดนเซอร์ นักดนตรีครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับมาจ้างที่นี่ก็ได้ครับที่นี่ก็มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเอาร่วมเบิดก็ได้เวทีเครื่องเสียงหมอร้องหมอลำครับ เออราคาย่อมเยานะครับ เฮาก็รับงานจ้างแต่เวทีเฮาแล้วก็อยากดองอยากไรอยากได้ผู้ใดก็ บอกเขาแล้วก็โทรบอกเธอถามราคาได้เลยครับเพิ่นราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เออนะครับ ระบบเครื่องเสียงนี่อยากได้แบรนด์ใดไปประจำวงเออ แบรนด์ว่าเทคแบรนด์กิบแบรนด์อาเมเจอร์ แบรนด์หลายๆอย่างนะครับ นะครับบนสายซาห้องก็ดังเอารถนี่นะครับรถ รถนี่แต่ก่อนเป็นรถ เครื่องเสียงนี่เนาะกิบแบบ บ่แม่นไฮดรอลิกครับ ตอนนี้เอาไปเฮ็ดคันหนึ่งเป็นไฮดรอลิกคือกัน แต่ว่าเสียตู้ยังใส่เนี่ยรอติดตามชมครับอุบลสายซาวเราจัดให้เป็นระบบไฮดรอลิกเหมือนกับรถ เวรถเอ่อรถเครื่องเสียงของ ประจำวงหมอลำเสียงอีสานเนาะครับเนาะแบบสไตล์แบบนั้นนะครับอีก สองคันครับโอ้นะครับหมอลำมูหมอลำเรื่องต่อก่อนยังบ่ทัน ได้มีเครื่องเสียงประจำนะครับอุบลสายซาวเฮา เอ่ออยากได้เป็นประจำครับ ติดต่อกับท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ได้เลยครับ เอ่อเฟซบุ๊กอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับผม นะครับเนาะ บ่ตกบ่โทษเสมอนี่เพิ่นก็หาน้ำเฟซเอาเออเฟซเพิ่นสายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับ เพิ่นสิใส่สุดสีน้ำเงินดอกเออ นี่ครับบรรยากาศช่วงนี้ก็ ฝนก็เริ่มบางเริ่ม บ่ตกปานใดแต่ว่ากะ บ่มีงานครับ ยามบ่มีงานมันบ่ตกเด้บัดมีงานเนี่ยมันตกเด้ครับ เป็นจังซั่นเนาะครับเนาะ เออ ถ้าไผออกงานช่วงนี้ก็ระวังฟ้าระวังฝนแหละครับระวังพายุโซนร้อนนำแน่เออเวทีน้อยเวทีใหญ่ทางใดก็ยึดดีๆเฮ็ดดีๆเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ เป็นธรรมดาเป็นปกติครับหน้าฝนมันก็จะมีลมมีพายุ เออโซนร้อนโซนหนาวโซนบ่ร้อน อ่า นะครับนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์เรา อุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับบ่ว่าจะเป็นรถเวที รถ เครื่องเสียงรถ แห่รถระบบไฮดรอลิก ก็จะเป็นเวทีเครื่องเสียงไฟแสงสี นะครับเครื่องปั่นไฟ แล้วก็หนังหรือภาพยนตร์เฮาก็มี คอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับโทรมาโลดครับ อย่างไรไปไม่ไหวงานด่วน เออมีอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างครับที่อุบลสายสารเราก็มีคือไฟประดับครับผมเออไฟประดับนี่ก็เอาไป เออมีงานมีการหนังต่างๆต่างๆไปใส่ไฟต้นไฟพัดไฟหลักยังมีเบิดนะครับอ่ะอยากสนใจก็ ติดต่อมาทางเฟซบุ๊กอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับ ได้เลยครับ อ่าอยากได้ไฟประดับไป ไฟประดับนี่ก็คือบริหารงานโดยผมเองเลยครับ สันต์ซาวด์นะครับ อุบลสายัณต์ซาวด์ YouTube กับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับ เพจผมกับสายันโอ้เพจผมกับของสิไปบอกสายันนะครับเพจผมก็คือ สันต์ซาวด์ ชาแนลเหมือนกันครับแต่คนติดตามท่านหลายหรอกครับมาก็ สู้ๆไปนะครับ นะครับช่วงนี้ งานบ่ค่อยหลายครับบ่ได้ไปไทยหน้างานครับ ไปไทยแต่ถือโอกาสไทยแต่อยังโกดังนี่แหละครับ นะครับถ่ายความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของอุบลสายัณต์ซาวด์เราเป็นอยู่กันจังไดอยู่กินกันจังไดจังซี่นะครับอ่ะ อยู่กินแบบพี่แบบน้องนะครับมีหยังกับแบ่งกันกินอ่ะ ไปงานกะไปหน่อยได้บ้างกะ หน่อยได้มีงานกะหน่อยได้บ้างเกิดกันไปนํอ่ะ จากนั้นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ